สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราใช้เวลาในการพัฒนาเกมนี้นะ มาเป็นระยะเวลาพอสมควร เราก็ได้โอกาสทดลอง โดยการท้าประลองกับทุกคนนะที่เป็นผู้ติดตามของเรานะครับ ผมเขียนกติกาทุกอย่างไว้แล้วใน Medium ของผมนะ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ให้ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาอ่านแล้วก็ศึกษาได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการเป็นผู้ชนะนะทำอย่างไรนะ มันจะต้องมีหน้าต่างเด้งมานะ คุณจะต้องเล่นจนกว่าคุณจะชนะนะ คุณจะเล่นกี่ครั้งก็ได้นะ เล่นไปเลยนะ แล้วก็ยืนยันนะ แคปหน้าจอชัยชนะ แล้วก็ติดต่อรับรางวัลนะ ก็คือจะต้องแบบเป็นผู้ติดตามก่อนนะ คุณก็เล่นไปเลยนะ ไม่จำกัด และก็ถ้าชนะก็รับไปเลยนะ 1,000 บาทนะ แต่ว่าต้องรีบนะ เพราะว่ารางวัลของเรามีจำกัดนะครับ และก็อย่าลืมมากดติดตามนะ เงื่อนไขหนึ่งก็คือการติดตามช่องนะ คุณต้องเป็น Subscriber ด้วยนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาเล่นเกมนะ อันนี้ก็คือล็อกอินเข้ามา ก็จะต้องใช้อีเมลเข้ามานะครับเดี๋ยวผมลอง log out เข้าไปนะ คุณก็ sign up ก่อนนะ sign up ก็ตั้งเป็น password อะไรของคุณนะ แล้วก็กดล็อกอินเข้ามา คุณก็จะได้เล่นเกมของเรานั่นเอง แล้วเดี๋ยวผมจะมารอนะว่าคุณจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่า